เจ๊กบจุกพูดไม่ออก โทรทวงหนี้พิมรี่พาย โดนด่ากลับ คำพูดแรงจนร้องไห้ เจ๊กบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า เล่าจุก พูดไม่ออก โทรทวงหนี้พิมรี่พาย เจอด่า ตอแหล ไม่ต้องมาร้องไห้ รับกลัวเพราะเป็นคนดัง ไม่กล้าสู้ ผู้สื่อข่าวไทยนิวได้สัมภาษณ์เจ๊กบ หนึ่งในเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า ที่อ้างว่าถูกพิมรี่พายเทออเดอร์ จนมีมูลค่าความเสียหายถึง ยี่สิบ กว่าล้านบาท ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ช่วงที่โทรศัพท์ไปทวงเงินค่าขนส่งกับพิมรี่พาย เพราะค้างค่าขนส่งจนบริษัทไม่ส่งให้ ได้รับคำตอบกลับมาว่า โดยพิมรี่พายได้พูดกับเจ๊กบว่า ถ้าเรื่องมากนักก็ไม่ต้องผลิต หยุดผลิตไปเลย ไม่ต้องมาร้องไห้ ไม่ต้องมาตอแหล ฉันเจอแบบนี้มาเยอะ ประเภทร้องไห้ตอแหล โดยได้มีการโทรศัพท์ไปทวง ในระหว่างคุย เจ๊กบก็ร้องไห้ เพราะรู้ตัวว่าจะถูกเทแล้ว เจ๊กบเปิดเผยอีกว่า ยอมรับกลัวความมีชื่อเสียงของพิมรี่พาย จึงไม่กล้าเปิดหน้าสู้ กลัวถูกฟ้องกลับ จึงปล่อยเรื่องไว้เป็นปีๆสำหรับสรุปศึกน้ำปลาร้าเจ๊กบและเจ๊ต่ายหมดตัว ล้มทั้งยืน พิมรี่พายเทออเดอร์ปลาร้าล้านขวด เจ๊กบและเจ๊ต่าย เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าที่อ้างว่าถูกพิมรี่พายเทเป็นล้านขวด สรุปมูลค่าความเสียหายของทั้งคู่ คนละ ยี่สิบ กว่าล้านบาท ทั้งค่าแรงคนงาน ค่าสร้างโรงงาน ค่าขนส่ง รวมไปถึงมีการกู้หนี้ยืมสินมาร่วมลงทุนอีกทนายไพศาลเตรียมประสานหน่วยงานรัฐ ยึดน้ำปลาร้าพิมรี่พายที่ขาย กลับมาตรวจสอบที่มาที่ไป เพราะมีข้อร้องเรียนเรื่องการสวมฉลาก ปลอมแปลงฉลาก ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้บริโภค ล่าสุดมีผู้เสียหายจากเคสอื่นๆเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาที่ทนายไพศาล หลังถูกแม่ค้าออนไลน์คนดังเทเหมือนกัน เบื้องต้นเท่าที่ทราบก็คือ อาหารเสริมมูลค่าเป็นพันล้านบาท